เธอคงจะไม่รู้ละสินะ แต่คนเราน่ะเรียนรู้ทุกอย่างจากคนรอบข้างเราทั้งนั้นแหละ เธอกับลุงน่ะสอนให้ฉันไม่ต้องรู้สึกอาย ตอนแรกน่ะฉันก็ทำไม่ได้หรอก แต่ว่าตอนนี้มันง่ายมากเลยนะยิ่งทำแบบนั้นมันก็ยิ่งง่ายขึ้นเพราะว่าฉันไม่สนในตัวลุงแล้ว ใจฉันอยู่กับคุณฮอนดาเท่านั้นเขานิสัยน่าสนใจมากเลยล่ะ ฉันน่ะชอบสไตล์เขาแล้วลุงก็น่าเบื่อมากจืดๆไม่เหมือนคุณฮอนดาเลยและก็ไม่มีใครที่จะมาห้ามไม่ให้ฉัน จับคุณฮอนดาได้หรอกนะ และที่สำคัญก็คือ ไม่มีใครจะหยุดฉันกับคุณฮอนดาได้อีกแล้วล่ะนะ นี่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็มีความสุขนี่ เธอได้สิ่งที่เธอต้องการไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอฮะได้สมบัติไปหมดแล้วด้วยนี่นาใช่ไหมล่ะบ้านหลังนี้ด้วย เรามีความสุขกันดีเธอมีปัญหาอะไรมันแฟร์จะตายฮะ
แฟนเหรอ มีความสุขงั้นเหรอกุดดันเธอก็รู้นี่นากุดดัน ว่าฉันรู้สึกกับเธอยังไงฉันไม่ชอบเธอมากๆเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันจะมีความสุขอะฮะ หืม
เธอเริ่มดราม่าอีกแล้วนะอันตรา เธอเอาทุกอย่างไปจากฉันบ้านฉันสมบัติฉันเงินฉันสามีของฉัน แล้วเธอยังต้องการอะไรอีก
สิ่งที่ฉันต้องการคือ ฉันต้องการ คุณฮอนดา
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่ง